ต้องสับสวิตช์ แต่คิดดู ดูหมา หมากลัวตัวสั่นหมด น่ากลัวเสียงฟ้า ฟ้าลงถึงเนาะ มันจะลงพื้นทีเนี้ย มันจะลงพื้นแล้วก็สงสารลูก ฮ่าย ต้องเอาลูกไปขังเลยเด้ เดี๋ยวให้เลย เด็กๆ ทั้งแม่ทั้งลูกต้องใส่เกือกกันมัวหมด ลูกก็ต้องเอาขัง กลัวใช่ไหมคะ เนี่ยฟ้านั่นแล้วเนาะ ซาลงแล้ว ลูกจะออกเหรอ ไม่ออก ไม่ออก เดี๋ยวแม่เฒ่าไปเปิดทางนู้นให้ แม่เฒ่าไปเปิดให้ ลูกจะออกทางหน้าต่างไม่ได้ครับ เดี๋ยวพ่อเฒ่าไปเปิดทางหน้านู้นให้นะ เอามาจุกกันในนี้ สองตัวนู้นวิ่งเข้าครัว ยังร้องอยู่เลยอะลูก ไม่ได้ ยังไม่ได้ก่อนครับ ยังไม่ได้ก่อนครับ เอาหัวเข้าไป ลูกอย่ากัดน้องนะ เข้าใจไหม แม่มึงไม่โรยได้นักหนา แข่งกับฟ้าเลยเสียงมัน เอาแม่เฒ่าปิดก่อน มันยังไม่หายเลยอะเสียงฟ้านั้น ลูกกลัวใช่ไหม ลูกกลัวนู่น เปาก็กลัวนู่น เปาทำหน้าเลย ฮะ ลูกก็กลัว แม่ก็กลัว ฟ้าทั้งร้องทั้งรันทั้งคำราม ไม่ออก ไม่ออก ลูกจะออกเลยใช่ไหม เอา อย่าออกเลย เอา เอา ปีนหน้าต่างอีก ไม่ได้ เปาไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวแม่เฒ่าไปเปิดทางนู้นให้ โอ้ยเนาะ อย่ากัดน้องนะ ฟ้ามันยังลั่นอยู่เลยอะ ฟ้ายังร้องอยู่เลย แป๊บเดียวนะครับ อยู่กับน้องนะ อย่ากัดน้องนะ ลูกอะ กัดน้องไม่ได้นะ เดี๋ยวพ่อเฒ่าไปเปิดประตูให้ อีองค์หญิงอะดังแข่งกับหมาเลย แข่งกับฟ้าเลย ดังเลยอะ บ๊วยเลยนะ บ๊วยอะ <laughs> แต่ละตัวน่าเอ็นดูหมดเลย กูก็กลัว ไม่ใช่เท่าแต่หมาแล้ว คนก็กลัว ต้องใส่รองเท้าเดินในบ้าน เพราะว่าฟ้ามันเคยลงถึงเนาะ กระแสไฟมันลงพื้น ถึงไฟช็อตกู หนูบ๊วยอยู่วะ <laughs> พวกนี้วิ่งเข้าบ้านนี้ พอหนูผอมันจับขังในหนู โลกกำลังเปลี่ยน แล้วไอ้ลูฟี่ได้ไปไหนหมดตอนนี้พ่อ ห่วงก็ห่วงแต่สัตว์นี่แหละ ไอ้บ้ายิ่งอ่ะ
บ้ายิ่งมานู่นนะ
แมวก็บ้ายิ่ง ตกใจเสียงฟ้าสู้ในละมั้งป่านนี้ น่ากลัวนะ เสียงฟ้าร้อง ฝนตกหนักมาก โอ้ สาคลายแล้วเว้ย สาคลายแล้ว ไปเปิดประตู เปิดประตูได้ยังอ่ะพ่อนี่ คือเดียวก่อนยังหลันอยู่ แม่กลัวมัสมันกัดน้อง มันเคยกัดไง พอพูดได้มันไม่กัดไหม แม่เคยเห็นไงว่ามันกัดอะ กัดอะอิ่มไง คำเดียวเลย เฮ้ย ใจไม่ดีเว้ย ฮือ แล้วแล้ว เพื่อแล้ว กูยังใจไม่ดี มึงก็ดังแง้วแง้ว